สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายด้วยแล้วกันครับผม ไปที่ไหนก็เจอครับ <laughs> ยอมครับ ยอม <laughs> โอ้ มาจอมทองไปที่ไหนก็เจอครับ ตอนนี้ โอ้โห อันนี้ขนาดเข้าซอยมามั่วๆนะครับเมื่อกี้ สวัสดีทีมงานด้วยแล้วกันครับผม สวัสดีครับผม ทีมงานโอมิวสิกบ่
ครับ
อยู่ อยู่บ้านนี้บ่
มาอยู่สัมปะตองหางดงครับ
อ๋อสันปะตอง
เชียงใหม่ครับ
โอ้โห
ไม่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 
วอเทคทั้งนั้นเลย โอ้โห
สายย่อสายย่อ
แจ๋วแจ๋วเฮ้ยแต่ผมสนใจนี่มากเลยเนี่ยอาจารย์ อะไรเนี่ย ทีเด็ดเลย อันนี้ดอกกี่นิ้วครับนี่
เออก็หายไปอ่ะ
นี่นี่สิบนิ้ว
สิบนิ้วเหรอ อาจารย์วางอย่างนี้เลยบ่
วางแบบนี้เลย
วางแบบนี้เลย
ครับ
โอ้โห โอ้โห ดอกคันนี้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 
ขันนี้ขันนี้
คลาสสิกคลาสสิกสุดๆก็คือรถนี่แหละ เอกลักษณ์เลยครับ เอกลักษณ์เลย โอ้โห สวยงามครับ ดูเหล็กครับ ดูเหล็ก ดูเหล็ก อันนี้เริ่มแห่ตอนไหนครับอาจารย์นี่ แห่ตอนไหน
ตอนอะไรนะ
แห่ค่ำๆบ่
แค่ตอนค่ำ
กี่คันนี่
สองคันครับ
สองคัน
ครับ
อืม อ๋อ อัน อันนี้คือต่อมาได้เลยใช่ไหมนี่
ครับ
เสียบเอา เออ เสียบเอาครับ
ระวังระวังระวังตกนะ
นี่ครับ เอกลักษณ์ของภาคเหนือก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมนะฮะ เริ่มทยอยแห่ เดี๋ยว ให้เขาถอยรถไป โอ้มิวสิกครับ สันป่าตองครับ เครื่องปั่นกิโลนี่
เออสามสิบครับ
สามสิบเนาะ
เฟสเดียวนะ
เฟสเดียวบ่
ครับ
เฮ้ย สามสิบเฟสเดียวด้วย ชึบ มาทันทีมงานยกอุปกรณ์ขึ้นพอดีครับ
นี่
เสียงกลางนี่ใส่กี่ใบครับอาจารย์
อะไรครับ
เสียงกลางใส่ข้างบนกี่ใบ
หกใบครับ
หกใบ Power Amp ก็มีของโปร Eurotech
ไอสองพัน
ตัวนี้ขับเบสไหม
ครับใช่ครับ
channel ละกี่กี่ channel ละกี่ดอกครับเนี่ย
สามใบครับสามสามใบ
channel ละสาม สามหก
ยังมีในมีในรถอีกอยู่
อ๋อมีในรถอีกยังไม่ยกขึ้นมาเนาะ
ครับ
เออ อ่ะแล้วตัวตัวนี้ล่ะ
ไอ้นี่สองตัวอยู่ในรถ
ตัวอยู่สองตัวนี้ในรถ
ตัว ครับ
อ๋อยังขึ้นไม่หมด
ครับยังไม่หมดยังไม่หมด
เอา ผมนึกว่าใช้แค่นี้ผมตกใจได้นี่
ครับ
ถ้าใช้แค่นี้ก็ ไอ้ตู้เบสขนาดนี้ผมก็ตกใจหมดแล้วพี่น้องครับผม เดี๋ยวยกขึ้น นี่ฮะ มีแหลมด้วยไหนดูเครื่องเสียงของ ทางบ้านเขาด้วยนี่ เอาจานเปิดให้ฟังหน่อย ไหน มีอะไรบ้าง โอ้ยปีใหม่ปีใหม่จอมทองนี่สนุกสนานไอ้ปีใหม่ไทยจอมทองนี่เนาะ
ปีใหม่เมืองเจ้า
โอ้ยมีรอยอน เอส เก้าร้อย ตัวนี้อาจารย์เปิดให้ฟังหน่อยปะ ไหนๆก็มาแล้ว
เบาๆนะครับ
อ่ะ
ปีใหม่เมืองเจ้า
เจ้า
ปีหน้ามาแอวแฮมเดอร์ปีหน้ามาแอวแฮมนะเจ้า
เจ้า นี่ อันนี้ดอกของอะไรครับอาจารย์
ของมันมีของ ไอ้คาเน่กับ ไอ้ดอกทำ
อืม กลางแหลมล่ะ
กลางแหลมเป็นของ ของไอ้ล็อกจิ๊บกับไอ้ คาเน่ครับ
อืม
สิบสองนิ้ว
ครับผม เดี๋ยวไปฟังเสียงครับผม
ใส่
เสียงดีนะนี่
ฟ้าสวยเหลือเกินอยากได้ดี แม่นเขา
โซนทางนี้จะฮิตมาก บี วี ครับ
ก็บ่ได้เฮ็ดคุณใดใด ตัวตรง คงเอวเบย
อันนี้เทอร์โบหน้าโค้งครับ
จังหวางวาสนา ต้องอายแน่นา ได้ไหม คนดี มีบุญบ่นอสาที ที่ได้บายสี วันลับนา เธอต้องแล้วนะแค่ก็ได้ หัวใจพี่ดวงนี้ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรี มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ หรอกนะคนดี
แจ๋ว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 ได้มาเห็นการทำงานครับ อาจารย์รับงานเท่าไหร่นะ
อะไรนะงานเนี่ย
รับแห่อย่างเงี้ย
หมื่นสาม วันนี้มาหมื่นสาม
หมื่นสาม อันนี้แห่เปิดซาวหรือว่าไง
เปิดซาว
เปิดซาวเอาเนาะ
ใช่
อ่ะแล้วของในตัวอำเภอได้เข้าไหม
ใครอะ
ในตัวอำเภอได้เข้าไหม
อ๋อล้อล้อผมไม่ไป
อ๋อไม่ไม่ได้ไปเนาะ
<laughs> ไม่ไป
เออมาแต่
เหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยไม่ไหว
เออจริงเนาะ
<laughs> มันต้องเสียเวลาวันนี้วันนี้ต้องไปตั้ง
อ่า อ่า
จะรับงานไม่ได้วันนี้
อ๋อแต่แบบนี้คือคือเราได้
พรุ่งนี้ก็ไปต่ออีก
เออ
อ่า
พรุ่งนี้ไปที่ไหนครับอาจารย์
<laughs> พรุ่งนี้ไป นาคอนาคอเฮือ
อืม
ฮอด
ไปฮอด
ครับ
เออ
ขึ้นไป
โอ้ งานหลายจริงครับผมนะช่วงนี้ออกงานกันรึมๆเลย ผมยอมรับใจตรงที่รถนี่แหละโอ้โห ผมยอมรับเรื่องรถนี่แหละอาจารย์
แอลสองพันสอง
โอ้
รุ่นเฉินหลงอ่ะเฉินหลง
สุดยอด ดูครับพี่น้องครับนะ อุ้ยไม่ธรรมดาขึ้นมีแต่เนินด้วยเนาะอาจารย์เนาะแถวแถวแถวโซนเนี่ยมีแต่เนินด้วย
ใช่ ใช่
โอ้โห
ใช่รุ่นเก่ารุ่นเก่าแรงดี
โอ้ ยอมรับเลยครับผม
เดี๋ยวจะไปไหนต่อเนี่ย
อันนี้อันนี้มันเป็นเทอร์โบป่ะ
ครับเทอร์โบครับ
เทอร์โบเนาะเพราะส่วนมากผมเห็นทางภาคเหนือเขาจะฮิตแบบ บีวีกัน
เทอร์โบเทอร์โบวี
อ่า
ตอนนี้เริ่มเทอร์โบแล้ว
ตอนนี้เริ่มกลับมาเทอร์โบแล้วบอก
ใช่
อ๋อถ้าไปขึ้นรถแห่อย่างเงี้ยเทอร์โบมันสะใจกว่านะ
ถ้าเสียงมันดังเสียงมันลงลึก
แต่ว่าแต่ว่าบีวีก็ดีบีวีก็ดีครับ
วีวีมันจุกจุกแน่นๆนะ
ครับ ดีทุกสูตรนะครับอยู่ที่ใครจะจัดการระบบได้ดีกว่ากันนะครับแค่นั้นแหละครับนะเรื่องตู้นะครับ เรื่องเสียงเดี๋ยวค่อยมาฟังตอนเย็นแล้วกัน เริ่มแห่กี่โมงครับอาจารย์
ประมาณ ประมาณประมาณทุ่มน่าจะประมาณทุ่มอย่างเที่ยงเที่ยงคืน
หนึ่งทุ่มนะ
อ่า
อ่าเรื่องเสียงเดี๋ยวค่อยมาฟังครับผมอันนี้มาดูบรรยากาศการทำงานก่อน ทีมงาน โอมิวสิกครับผมสันป่าตองครับ แจ๋วเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณดีใจครับที่ได้มาเจอทีมงานของอาจารย์เขาครับเดี๋ยวไปดูอีกเจ้าหนึ่งได้ข่าวว่าอยู่แถวๆนี้แหละ
ตรงตรงไป
อ่า อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับครับครับ